สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูต้นสักนะครับผมปลูกสักไว้ ก็เยอะนะครับแต่ผมให้ดูโซนใกล้ๆที่ผม ริมถนนนะครับที่ผมลงได้ครับที่เหลือมันรกนะครับอันนี้สักแปดปีเหมือนกันครับต้นใหญ่นะครับ ผมได้ตัดแต่กิ่งไปแต่ผมไม่ได้ตัดทุกปีนะครับ การตัดแต่งกิ่งสักของผมผมจะตัด แต่งกิ่งในช่วงของเวลาประมาณใกล้ๆกับหน้าแล้งนะครับ นี่ครับสักสักแปดปีนะครับ ผมจะให้แผลเก่าเขาแห้งก่อนนะครับแผลเก่า แผลเก่าแห้งและสนิทก่อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับ แผลเก่าให้แห้งและสนิท ให้แห้งสนิทดีก่อนแล้วถึงจะให้เกิดแผลใหม่ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับเนี่ย ที่ผมตัดแต่งกิ่งไว้นะครับ ถ้าแผลเก่าเขาแห้งสนิทปุ๊บ เราจะทำให้เกิดแผลใหม่ได้จะไม่เป็นไรนะครับเขาก็จะไม่ติดเชื้อนะครับแล้วเขาก็จะอยู่ได้ดีนะครับ นี่ครับเนี่ยให้แผลเก่าแถวเนี้ยครับแบบนี้ครับนะครับให้เขาแห้งให้เขาหายให้สนิทดีก่อนนะครับเราถึงจะตัดแต่งกิ่งได้นะครับ มันมีหลายจุดนะครับแต่ผมพาให้ดูครับ นี่ครับนี่ครับนี่ยังไม่แห้งยังไม่หายสนิทนะครับเห็นไหมครับผมจะยังไม่ตัดแต่งกิ่งจนกว่าให้เขาเนื้อเนี่ยเต็มก่อนนะครับผมถึงอ่ะถึงจะตัดแต่งกิ่งต้นสักเขานะครับ ไปดูใกล้ๆครับฝั่งนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับเนี่ยครับแบบนี้ครับเนี่ยครับเนี่ยแบบนี้ครับยังไม่แห้งเนี่ยผมก็ยังไม่ตัดครับถ้าตัดแต่ปุ๊บแผลเก่ากับแผลใหม่เขาก็จะอยู่ด้วยกันเขาจะโตได้ช้านะครับ นี่ครับนี่ฮะให้เขาแห้งหายสนิทก่อน ถ้าเขาหายสนิทปุ๊บเราจะตัดแต่งกิ่งได้ดีและได้เร็วนะครับต้นเขาจะไม่โทรมนะครับนี่คือวิธี เทคนิคการตัดแต่งกิ่งต้นสักนะครับ พยายามให้แผลเก่าที่เราตัดครั้งก่อนนะหายไปก่อนครับเว้นประมาณปีหรือสองปีนะครับเราค่อยตัดแต่งกิ่งนะครับ เนี่ยผมยังไม่ได้ตัดอ่ะปีนี้ก็น่าจะยังไม่ตัดนะน่าจะตัดปีหน้านะครับให้ให้แผลเก่าก็ให้หายก่อน นะถ้าแผลเก่าหายเราก็ตัดแผลใหม่ได้นะครับเขาก็จะได้ไม่โทรมมาต้น แต่ถ้าเราตัดทุกปีนะแผลเก่ายังไม่ทันที่จะหายดีแล้วแผลใหม่เกิดอ่ะเขาจะซ่อมแผลเขาก่อนนะครับก่อนที่เขาจะไปทำให้ต้นโต แต่ถ้าต้นนะเราแผลเขาหายเสร็จปุ๊บเขาเริ่มเจริญเติบโตได้ดีเราเข้าไปตัดแผลใหม่เขาก็จะมาชะงักมาสร้างแผลเก่าเขาก่อน นะครับ สร้างแผลที่เราตัดก่อนให้ให้สนิทก่อนเขาถึงจะโตไปได้นะครับ แต่ถ้าเราตัดปีทุกปีอ่ะจะโตได้ช้านะครับเนื่องจากว่าเขาต้องรักษาแผลก่อนครับก็เหมือนคนแล้วครับถ้า ถ้าเป็นแผลเราก็ไม่ค่อยจะดีนะครับแต่เหมือนเหมือนกับต้นไม้เหมือนกันว่าถ้าเราเป็นแผลเขาก็ไม่ค่อยจะดีเหมือนกันเขาก็ต้องรักษาแผลเขาให้หายก่อนเขาถึงจะเจริญเติบโตได้นะครับ นี่ครับการตัดแต่งกิ่งสักก็ควรเว้นระยะให้แผลเก่าหายก่อนครับถึงตัดแผลใหม่ได้ นะครับเหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นไม้พยุงไม้แดงเหมือนกันผมก็ตัดแบบนี้นะครับสักก็เหมือนกันครับ ตัดที่ต้นที่ยอดตายผมก็จะพยายามตัดให้เอายอดมันออกไอ้ต้นนี้ครับที่บอกว่ายอดเขาเสียนะครับ แล้วผมก็ตัดนะผลสุดท้ายก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับนี่ครับต้นนี้ครับ นี่ครับ ตอนนั้นยอดเขาเสียใช่ไหมครับ พอยอดเขาเสียปุ๊บผมก็ตัดยอดออก พอตัดยอดออกปุ๊บเนี่ยครับหานะหายดีแล้วครับนี่ครับนี่ครับเนี่ยมาสองกิ่งเขาก็เหลือกิ่งเดียวถึงจะโค้งหน่อยก็ไม่เป็นไรนะเห็นไหมครับเขาก็จะต้นเขาจะตรงนะเทคนิคการตัดยอดง่ายๆนะครับ นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้านครับการตัดแต่งกิ่งสักควรจะให้เว้นระยะอย่างน้อยประมาณสักสองสามปีให้แผลเก่าหายก่อนนะครับ เรายังตัดแผลใหม่ได้นะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ